จะ manifest ให้สำเร็จเนี่ยเขาบอกว่าต้องมีความชัดเจนมากถึงมากที่สุดเลยค่ะ มโนไว้แล้วเนี่ยมโนให้สุด เพราะฉะนั้นใครที่ยังอยู่ใน mindset ที่คิดว่าเราไม่มีโอกาสเราขาดนู่นนั่นนี่เนี่ยเปลี่ยนนะคะ การ manifest ไม่ได้หมายความว่าเราแค่มโนไว้แล้วเดี๋ยวได้เองอย่างเดียว แต่เราต้องลงมือ take action ด้วย โอกาสมันจะมาสำหรับคนที่พร้อมเสมอ หลายคนไม่ประสบความสำเร็จหรือว่า manifest ไม่ได้เพราะว่าเราไม่เชื่อว่าเราคู่ควร ถ้าลึกๆแล้วเรายังคิดว่าเราแบบไม่เหมาะเนี่ยมันก็ยากที่มันจะเกิดขึ้น คือเราคิดอะไรเราจะได้อย่างนั้น ฝึกทำให้ตัวเองอยู่ใน vibration ที่สูงๆ แล้วเราก็จะ attract มาแต่แบบเรื่องดีๆ คนดีๆ ประสบการณ์ดีๆ ชีวิตดีๆ เราเลือกได้จริงๆอะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง MSHAPPYDIET ช่องที่จะชวนให้ทุกคนมีความสุขในการดูแลตัวเองในทุกๆวันนะคะ ปีที่ผ่านมาค่ะเมย์ได้ไปดูว่าทุกคนชอบคอนเทนต์แบบไหนกัน และคอนเทนต์ที่ perform ดีต้นๆเนี่ยก็คือเป็นคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับ manifestation หรือว่าการมโนนั่นเองนะคะ วันนี้เมย์ก็เลยจะมาขอขยายความเพิ่มเกี่ยวกับเรื่อง manifestation เผื่อใครลองไปทำแล้วก็สงสัยว่าทำไมคนอื่นเขาทำกันแล้วได้ผล แล้วทำไมเราทำไม่ได้ผลสักที วันนี้ก็เลยขอสรุปมาง่ายๆ ห้า ข้อนะคะ ว่าทำไม manifestation ของคุณยังไม่ได้ผลสักทีค่ะ ข้อแรกนะคะ อันเนี้ยแม้ว่ามือใหม่อาจจะเป็นกันเยอะค่ะ ถ้าเกิดว่าใคร manifest แล้วยังไม่ได้เกิดผลเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าข้อหนึ่งนะคะ คุณไม่มี clarity หรือเปล่า clarity ในที่นี้ก็คือความชัดเจนค่ะ เวลาเราจะ manifest อะไรเนี่ย ไม่ว่าจะในเรื่องการงาน ความร่ำรวย ความมั่งคั่ง คู่ครอง หรือว่าอะไรก็ตามที่เราอยากได้เนี่ย จะ manifest ให้สำเร็จเนี่ย เขาบอกว่าต้องมีความชัดเจนมากถึงมากที่สุดเลยค่ะ สมมตินะคะ เราอยากได้งานแบบไหน คือเราก็ต้องคิดเลยว่างานที่เราอยากได้มีลักษณะเป็นยังไง โต๊ะทำงานเป็นยังไง ห้องทำงานเป็นยังไง เวลาเราตื่นขึ้นมา เดินเข้าไปในออฟฟิศนี้แล้วเนี่ย เรารู้สึกยังไง เราแต่งตัวแบบไหน เพื่อนร่วมงานเราเป็นยังไง คนที่เราคุยด้วยเป็นยังไง โทนเสียงเป็นยังไง นึกให้มันละเอียดที่สุด ไม่ว่าเราจะแบบหายใจจังหวะไหนเลยได้ยิ่งดีค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หากเราอยาก manifest ให้สำเร็จนะคะ เราต้องชัดเจนให้ได้มากที่สุดเลยค่ะ อยากได้คู่ครอง อยากได้คนรัก เขาต้องมีลักษณะนิสัยแบบไหน ทำตัวยังไง กินข้าวด้วยกันแล้วเขาหน้าตาเป็นยังไง ทำกิริยามารยาทยังไง อยากได้ความฝันอะไรอ่ะ คิดให้มันละเอียดที่สุด บ้านแบบไหน เดินเข้าไปแล้วเป็นยังไง รู้สึกยังไง กลิ่นเป็นยังไง แสงเป็นยังไง คือมโนไว้แล้วเนี่ย มโนให้สุดค่ะ แล้วอีกอันนึงที่ไปอ่านมานะคะ ที่จะช่วยได้ก็คือต้องมี clear goals ว่าแบบเราอยากจะ manifest สิ่งนี้ภายในเวลาเท่าไหร่ จำนวนปริมาณรายละเอียดเป็นยังไงอะค่ะ แล้วเราก็ต้องนั่นแหละอย่างที่บอกเนาะ จินตนาการเราในใน position นั้นที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยให้ได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นนะคะ ขยันนั่งสมาธิเข้าไว้ค่ะ เวลาเราจะ manifest เนี่ย เราต้องมีสติที่แน่วแน่นะคะ แล้วก็ต้องมีใจที่นิ่งเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ manifest ได้ดีที่สุดเนาะสำหรับตัวเองนะคะ ก็คือตอนนั่งสมาธิ จะตอนเช้าหรือตอนก่อนนอนก็ได้ค่ะ หลับตาเนี่ยแล้วก็คิดถึงสิ่งที่เราอยากได้ให้มันละเอียดที่สุดว่ามันออกมาหน้าตาเป็นยังไง รู้สึกยังไงนะคะ ข้อสองค่ะ เราขาด Abundance Mindset ใครที่มัวแต่คิดอยู่ตลอดเวลาว่า เฮ้ย ฉันอยากมั่งคั่งแบบนี้ แต่ตอนเนี้ยฉันไม่มีเลย แล้วก็มัวแต่เซ็งว่าตอนเนี้ยฉันแบบไม่มีนู่นไม่มีนี่แบบไม่มีโอกาสสักทีไม่มีอุปกรณ์ไม่มีนู่นนั่นนี่ คือแทนที่จะ focus on possibility หรือว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย คือเมย์ทำในหลายคลิปแล้วจะ manifest ได้เนี่ย เราต้องมี abundance mindset abundance mindset ก็คือเราเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีพอสำหรับทุกคน ไม่ใช่ว่าคนนั้นมีแล้วเราจะมีไม่ได้ คนนั้นทำธุรกิจที่เราอยากทำไปแล้วเราจะทำไม่ได้ คนที่มี abundance mindset เขาจะไม่คิดแบบนี้ค่ะ เขาจะเชื่อว่าเขาทำได้ เราก็ทำได้ มีโอกาสพอสำหรับทุกคน เพราะฉะนั้นใครที่ยังอยู่ใน lack mindset อยู่ใน mindset ที่คิดว่าเราไม่มีโอกาส เราขาดนู่นนั่นนี่เนี่ย เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนไปคิดว่าเราต้องเชื่อว่ามันมีโอกาสพอสำหรับทุกคน สิ่งที่จะฝึก abundance mindset ได้ก็คือการฝึก gratitude หรือว่าการฝึกความรู้สึกขอบคุณค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยเมย์จะทำทุกคืนก่อนนอนเลย ตอนหลับตานอนอยู่บนเตียงเนี่ยเมย์จะคิดถึง สิบ อย่างที่เราอยากรู้สึกขอบคุณในวันนี้ค่ะ ใครถนัดเขียน journal ก็ได้ หรือว่าอย่างเมย์เนี่ยแค่ถนัดนึกเอาก่อนนอนก็ได้ gratitude คือความรู้สึกขอบคุณ มันไม่ต้องเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่นะทุกคน ขอบคุณที่วันนี้เรามีข้าวกิน ขอบคุณที่วันนี้เรามีเตียงนอน ขอบคุณที่เรามีเครื่องฟอกอากาศในขณะที่ พี เอ็ม มันเยอะมากข้างนอก ขอบคุณที่เรามีน้ำดื่มในขณะที่หลายคนในโลกตอนนี้อยู่ในสถานการณ์สงคราม อยู่ในเหตุการณ์ไฟไหม้หรืออะไรที่เขาไม่มีโอกาสพวกนี้อะค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ อย่างที่เรา take it for granted หรือว่าสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นของธรรมดาทุกคนฝึกขอบคุณกับสิ่งเล็ก ๆ น้อยๆเหล่านี้นะคะ แล้วเราก็จะมี abundance mindset ขึ้นมาได้ไม่ยากเลยค่ะ ข้อ สาม นะคะ การ manifest ไม่ได้หมายความว่าเราแค่มโนไว้แล้วเดี๋ยวได้เองอย่างเดียว แต่เราต้องลงมือ take action ด้วย สมมตินะคะว่าเราอยากได้งานใหม่แบบนี้ แต่เราไม่ได้แม้แต่แบบจะ Google search หางานเลย ไม่สมัครไม่ยื่นใบสมัครไม่ทำ resume เลย มันก็จะไม่เกิดขึ้นนะทุกคน มันต้องเป็นแบบสองฝั่งเนาะเป็นแบบ law of attraction อย่างหนึ่งแล้วเราก็ต้อง take action ฝั่งเราด้วยค่ะ มันมีคำพูดที่ว่าโอกาสมันจะมาสำหรับคนที่พร้อมเสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ใช้โชคอย่างเดียวนะคะ ต้องเตรียมตัวเราให้พร้อมรับโอกาสนั้นๆด้วยค่ะ ข้อ สี่ นะคะ เรายังมี doubt หรือว่ามี negative self talk การเชื่อว่าตัวเองไม่คู่ควรกับสิ่งที่เราปรารถนาเนี่ย คืออันเนี้ยมันหลอกใครไม่ได้เลยนะคะ มันเป็นสิ่งที่เราคุยกับตัวเอง หลายคนไม่ประสบความสำเร็จหรือว่า manifest ไม่ได้ เพราะว่าเราไม่เชื่อว่าเราคู่ควร อันนี้จริง ๆ นะ เวลามีโอกาสอะไรมา หรือว่าบางทีที่แบบสมมุติมีคนชมมาแล้วก็จะแบบเอ้ยไม่จริงหรอกค่ะเฮ้ยไม่ใช่อย่าพูดอย่างงี้ หรือว่าบางทีใครเขาแบบให้ค่าตัวเรามาแพง มีจริง ๆ นะ บางคนไม่กล้ารับ บอกว่าเฮ้ยมันเยอะเกินไปค่ะ เอาเท่านี้ก็ได้ อันเนี้ยแปลว่าเราอาจจะไม่เห็นค่าของตัวเองหรือเปล่า การจะ manifest ให้สำเร็จเนี่ย เราต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง ลองสังเกตดูนะคะ เมย์เคยทำเรื่อง limiting belief ไปแล้วนะคะ ลองไปย้อนดูได้ ลองสังเกตดูซิความคิดที่มันอยู่ในหัวเราเนี่ย มันเป็น core belief ที่เป็น limiting belief หรือเปล่า บางคนคิดว่าเราไม่เก่งพอ เราไม่กล้าพอ เราเป็นคนขี้กลัว เราไม่กล้าพูดหน้าห้อง เราไม่เหมาะกับนี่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 แต่ความฝันเราต้องการสิ่งนี้ทุกคน ถ้าลึกๆแล้วเรายังคิดว่าเราแบบไม่เหมาะเนี่ย มันก็ยากที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ มันเหมือนเป็นการขัดแย้งในตัวเอง เหมือนบางทีมีโอกาสมาแล้ว แต่เราก็แบบ subconscious หรือว่าจิตใต้สำนึกเราไม่อยากคว้ามันไว้อะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองไปสังเกตสิ่งที่อยู่ในหัวเราดูนะคะ ถ้าเกิดใครมีปัญหานี้เนี่ย affirmation ช่วยได้ affirmations ก็คือข้อความคำพูดหรือประโยคอะไรที่มันเป็นแรงบันดาลใจให้เรา มันเป็นสิ่งที่เราอยากจะเป็น แต่เวลาทำ affirmation อะอย่าใช้คำว่าอยากจะควรจะ will หรืออะไรอย่างนี้นะคะ ใช้ให้เหมือนกับแบบเราเกิดขึ้นแล้ว เช่น สมมติว่าเราอยากมั่งคั่งก็คือ I am abundance ฉันเป็นความมั่งคั่ง ไม่ใช่ใช้คำว่า I want to be abundance หรือว่าฉันอยากมั่งคั่ง คือเวลาทำ affirmation เนี่ยมันต้องเป็นอะไรที่แบบเหมือนเราแบบ embrace มันไปเลย เราเป็นสิ่งสิ่งนั้นอยู่แล้วนะคะ เช่น I am healthy ใครป่วยอยู่เนี่ย พูดมาเลยเช้าเย็นจะปริ้นออกมาติดตู้เย็นติดหัวเตียงติดอะไรติดแบบ wallpaper โทรศัพท์เลยก็ได้ว่าแบบ I am healthy I am wealthy อะไรก็ได้อะค่ะ คือทำแรกๆอะทุกคนคือแบบตอนแรกมันก็แบบอะไรวะแบบบ้าเปล่าอยู่มาพูดอะไรแบบมันดู cheesy มันดูแบบอีมากเลยอะแต่ลองทำดูมันเป็นการสะกดจิตจิตใต้สำนึกเราแล้วมัน work จริงๆนะคะ คือวิธีที่จิตใต้สำนึกเรามันทำงานอะคือเราคิดอะไรเราจะได้อย่างนั้น จิตใต้สำนึกเราไม่รู้เลยว่านี่เป็นแค่ความคิดหรือมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงแล้ว ไม่เชื่อลองไปอ่านเรื่อง placebo effect หรือว่า Becoming Supernatural ของ Doctor Joe Dispenza ได้ เขาเป็นการ proof หรือว่าเป็นการแบบหาหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ได้เลยว่าจิตเราเนี่ยมันสั่งกายสั่งสั่งสิ่งแวดล้อมสั่งอนาคตเราได้จริงๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันแบบมีพลังมหาศาลเลย แล้วข้อสุดท้ายนะคะก็คือรู้สึกแบบรีบร้อนไม่ยอม surrender to fate to universe หรือว่า to อะไรก็ได้ที่เราอยากจะเรียกมันนะคะ จริงๆ path ของ manifestation เนี่ยเขาบอกว่าให้เราคิดให้เต็มที่ให้เรามโนให้เต็มที่แล้วเราก็ต้องปล่อยวาง หลายคนเนี่ยอาจจะไม่ยอมปล่อยวางแบบฉันอยากรวยภายใน ห้า ปีนี้พอถึงปีที่ ห้าทำไมฉันไม่รวยสักทีทำไมถึงไม่รวยสักที มันเป็นกฎของจักรวาลหรืออะไรก็ไม่รู้อะที่แบบไม่ว่าจะศึกษาศาสตร์ไหนนะคะเขาก็บอกว่าให้เราทำให้ดีที่สุดแล้วก็ปล่อยวางแล้วเวลาของเราก็จะมาถึงเอง เพราะฉะนั้นก็เนาะทำให้ดีที่สุดแล้วเราก็ปล่อยวางค่ะทำให้ดีที่สุดไม่ใช่คิดอย่างเดียวนะ ลงมือทำด้วยค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ แถมให้เมย์เชื่อว่าหลายคนอ่ะจะ manifest สิ่งที่มันดีพลังงานบวกเป็นอะไรที่แบบเจริญรุ่งเรืองอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วสิ่งเหล่านั้นอ่ะมันจะอยู่ในขั้นพลังงานที่มันสูงเหมือนที่เขาเรียกว่า high vibes หรือว่า high vibration ทีเนี้ยกฎของ law attraction ก็คือพลังงานของเราก็จะ attract สิ่งที่มันเป็นเหมือนพลังงานเราเข้ามามัน like attract likes อะไรเงี้ยเราเป็นยังไงเราก็จะได้สิ่งสิ่งนั้น ถ้าเกิดเรามัวแต่แบบทำตัวอยู่ใน vibe หรือใน vibration แรงสั่นสะเทือนที่มันไม่ค่อยดีวันๆอยู่กับการบ่นการโกรธการแบบบ่นนู่นบ่นนี่อิจฉาคนนู้นคนนี้อย่างเงี้ยมันก็จะแบบยากที่มันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาค่ะ ลองมีสติกับคำพูดความคิดและการกระทำของตัวเองสิว่าเรากำลังแบบอยู่ใน vibration ที่มันดีอยู่หรือเปล่า จิตเมตตาหรือ gratitude เนี่ยเป็น vibration ที่สูงมากๆ เพราะฉะนั้นฝึกการรู้สึกขอบคุณเยอะๆ ฝึกให้อภัย ฝึกแบ่งปันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเมย์เชื่อว่ามันจะค่อยๆ ดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามา การที่เราจะแบ่งปันเนี่ยเราไม่ต้องเป็นคนรวยก่อนเราทำได้ทุกคน แบ่งปันไม่ใช่แค่ตัวเงินนะคะ แบ่งปันอาหาร แบ่งปันรอยยิ้ม แบ่งปันคำพูดดีๆ เดินผ่านใครที่เราไม่รู้จัก โอ๊ยกระโปรงสวยจังเลยค่ะ เมย์เชื่อว่าคำพูดเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ยมันจะ make their days ได้ มันคือแบบคำพูดเล็กๆ น้อยๆอ่ะ มันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นสำหรับเขาคนนั้นเลยก็ได้ แต่จริงใจนะทุกคนไม่ใช่แบบสักแต่จะชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝึกดูฝึกทำให้ตัวเองอยู่ใน vibration ที่สูงๆ แล้วเราก็จะ attract มาแต่แบบเรื่องดีๆ คนดีๆ ประสบการณ์ดีๆ เมย์เชื่อว่ากฎของแรงดึงดูดหรือว่า manifestation เนี่ยเป็นอะไรที่จับต้องยากเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครลองทำดูแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่ามันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นจริงๆเนาะ แล้วถ้าเกิดมันมีอะไรดีๆ ก็ why not ลองมันก็ได้เนาะแบบไม่มีอะไรเสียหายเลยค่ะ ส่วนตัวเมย์เนี่ยก็ manifest มาตั้งแต่เด็กโดยที่ไม่รู้ตัวเลยอะค่ะ อย่างที่เคยเล่าใน episode vision board เนาะคุณแม่ก็คือสอนเรื่องทำ manifestation การทำ visualization vision board การทำ affirmation มาตั้งแต่เด็กเลย ก็อาจจะเป็นโชคดีของเราละมั้ง ใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับ manifestation อะไรทำแล้ว work หรือไม่ work ยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ หรือว่าใครมีคำถามถ้าเกิดว่าตอบได้ก็จะลองมาแบ่งปันกันค่ะ เมย์ก็ไม่ได้ใช่ expert เลยนะคะ แค่มาแชร์จากประสบการณ์ เพราะเชื่อว่าชีวิตดีๆ เราเลือกได้จริงๆอะก็ประสบการณ์ที่ดีของเราก็อยากจะมาแบ่งปันเผื่อเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ด้วย อยากให้เมย์ทำคอนเทนต์อะไรอีกก็บอกได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย